สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงส้ม หน่อไม้ดองกันนะคะ พริกแกงส้ม2ห่อค่ะ2ห่อประมาณนี้ ตั้งน้ำเดือดนะคะ ละลายน้ำให้เดือด น้ำเดือดเสร็จเราก็ ล้าง หน่อไม้ค่ะ ล้างหน่อไม้เสร็จแล้วเราก็ หน่อไม้300กรัมนะคะ อันนี้ เป็นถุงค่ะ ถุงละ300กรัม เราก็จะต้มไปก่อนนะคะ ต้มให้หน่อไม้มัน แกงเหลืองนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ถุงหนึ่ง300กรัม แล้วเราก็ใส่กะปิไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะเครื่องแกงเขาไม่ได้ผสมมาเราก็จะมาผสมเองค่ะ ใส่เครื่องแกง แล้วเราก็จะมาใส่ชูรสรสดีก็ว่ากันไปน้ำตาล แล้วแต่ชอบหวานชอบ ไม่หวานนะคะ ใส่ชูรสไปประมาณนี้ค่ะ ช้อนชานิดๆ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าประมาณไหนเราก็ใส่ไปเลย จะใส่รสดีไปด้วยนะคะ ช้อนชาพูนๆ คิดว่าก็จะพอดีค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่อันนี้ยายคิดว่ายายจะใส่2ช้อนชา นะคะ 2ช้อนครึ่งไป ออกหวานนิดนึง เราใส่กะปิไปบ้างแล้ว เราก็จะเติมน้ำปลาหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นเราก็จะเติมเกลือค่ะ รสดีก็จะออกเค็มอยู่แล้ว เติมน้ำปลาไปนะคะ ชอบจืดชอบเค็มเดี๋ยวเราก็มาชิมอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กระดูกหมูอีกที นี่ค่ะกระดูกหมูเรา ลวกน้ำร้อนไปรอบนึงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ต้ม ลงไปเลยค่ะ แกงเหลืองค่ะแกงเหลือง ใส่น้ำมะขามเปียก ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ต้มให้กระดูกหมูเปื่อย แวนต้า เราก็ทิ้งไว้ให้เดือดเลยนะคะ ให้กระดูกหมูเปื่อย แล้วเราก็ชิมรส ใส่น้ำมะขามเปียก สูตรยายจะใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็ มะนาวนะคะ มะนาวสักซีกหนึ่งมันจะออก กลิ่นหอมค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งให้เดือดนะคะ นี่แกงประมาณนี้นะคะน้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่ หมูก็โล <coughs> หนึ่งค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ